ตอนนี้นำโดยผู้ใหญ่ตุ๊กนะครับ ก็จะเป็นไกด์นำพาเราไปดูสะพานมอญนะครับ ที่เป็นหมอก แล้วก็มีผู้คนมาใส่บาตรกันเยอะแยะกันเลยนะครับ มีเสียงโชคก็มีนะครับ ทางด้านนี้ ตามผู้ใหญ่ตุ๊กไปเลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้ครับ ผู้คนเริ่มเยอะกันแล้วนะครับ มาดูกันมาดูหมอกในยามเช้าๆกัน ตอนนี้พี่สอนก็เป็นคนถ่ายบรรยากาศให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ครูซอนตลอนเที่ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ทั่วประเทศไทยกันเลย วันนี้เราอยู่ที่สะพานไม้อุตมานุสรณ์นะครับ หรือว่าสะพานมอญตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บพี่ซอนมาแล้วครับมาแล้วครับ โอเคครับ มากันเลย ด้านนี้ครับ นี่อยากเช้าๆโอ้โหเราจะเห็นหมอกกันแล้วนะครับ เพื่อนๆ เราไปดูกันเลย มีหนูๆน้องๆมา แต่งตัวสวยๆน่ารักน่ารักมาด้วยนะครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ ตอนนี้เพื่อนๆ บรรยากาศสุดยอดเลย เราเดินตามผู้ใหญ่ไปนะครับ ผู้ใหญ่ก็เอาเสื้อคลุมหัวไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าป้องกันน้ำค้างป้องกันหมอกด้วยนะครับ นี่ โอ้โห เริ่มจะมองเห็นหมอกกันแล้วนะครับ ผู้คนเริ่มจะมากมายกันแล้ว โอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้น หลังจากที่เราไปดูหมอกที่ภาคเหนือมาแล้ว เราก็มาดูตรงนี้ที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับ อากาศในอุณหภูมิตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบเก้าได้นะครับ ถ้าพี่ซอนสัมผัสด้วยร่างกายของพี่ซอนแล้วนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับผู้ใหญ่ทุกพาเราไปแล้ว เราก็จะแอบนิดนึง บรรยากาศดีมากนะครับ อุณหภูมิสวย อุณหภูมิกำลังดีนะครับ ตอนนี้ไปกันเลย โอ้โห เราเริ่มที่จะเห็นหมอกกันแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ เทคนี้พี่สอนจะให้เพื่อนๆได้ชมกันยาวๆกันเลย มีน้องๆอยู่ด้านข้างด้วยนะครับ นี่ว่าตักบาตรกันไหม นี่ครับอยู่ด้านนี้กันด้วย ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อเลย เดี๋ยวมาใหม่นะ ไปกันต่อเลยครับ เราจะมาด้านนี้กัน ตามผู้ใหญ่ตุ๊กไปเลยนะครับ บรรยากาศสวยงาม โอ้โหเราได้เห็นหมอกกันแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผู้ใหญ่ครับ ขอให้ภาพให้ป้าป้าหน่อยครับต่อกล้องเลยครับฉากในกันนี้นะครับ เอามาเดี๋ยวถือนี่ให้ครับถือให้ตอนนี้ก็เป็นยามเช้ากันแล้วครับเมื่อสักครู่เราอยู่ที่ประมาณตีห้ากว่าๆตอนนี้ก็อยู่ที่เวลาหกโมงสี่สิบสามนาทีนะครับดูบรรยากาศของหมอกนะครับที่สะพานมอญหรือว่าสะพานอุตมานุสรณ์นะครับเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยของเรานะครับมีความยาวอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับเป็นสะพานที่เชื่อมแม่น้ำซองกาเลียนะครับอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพี่ซอนพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมกันตรงนี้นะครับตามพี่ซอนมาเลยนะครับ สะพานทั้งหมดนั้นก็ทำด้วยไม้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่มี ปูนมาเจือปนเลยนะครับก็จะมีไม้ล้วนๆเลยไม้จะแข็งแรงมากนะครับ ความหนาของไม้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วได้นะครับแต่ละแผ่นนะครับและด้านล่างที่เป็นคานก็อยู่ที่ประมาณสัก สองนิ้วสองนิ้วได้นะครับ มาดูกันเลยนะครับบรรยากาศตรงนี้สวยงามมากเลยพี่ใหญ่ตุ๊กก็จะถ่ายให้เราได้ดูกันด้วยนะครับว่า หมอกเป็นอย่างไรบ้างนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับด้านโน้นยอดเยี่ยมมากเลยครับ โอ้โหบรรยากาศยามนี้ช่วงที่ ดูได้สวยงามน่าจะเป็นช่วงเวลาสักนี่แหละครับหกโมงหกโมงนิดๆหกโมงกว่าสวยงามมากครับถ้าเรามาช่วงตีห้าก็จะมืดนิดนึงนะครับถ้าช่วงหกโมงกำลังงามตอนนี้หกโมงสี่สิบห้านาทีนะครับตามพี่ซอมมาเลยครับ ผู้คนก็มาเที่ยวชมมาดูความสวยงามมารับบรรยากาศดีๆกันตรงนี้นะครับ มีป่าแป้งด้วยนะครับตรงนู้นป่าแป้ง ป่าแป้งของน้องๆตรงนู้นก็มีนะครับ ตรงนี้ครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากนะครับตรงนี้พี่สองก็จะ action ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะ cap เป็นรูปภาพด้วย action ขอบคุณครับไปกันต่อเลย
ขออีกรูปหนึ่ง
ตามคุณจิด้าไปนะครับคุณจิด้าอยู่อยู่ถึงตรงไหนแล้วนะครับไม่แน่ใจ สวัสดีครับ
ซินด้าดูของ
สักครู่นี้คุณจิด้ายังอยู่ด้านอยู่ด้านหน้านะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ตอนหลบให้นะครับ ออกเลยครับ ตรงนี้ครับโอเคมาเลย สวยงามผู้คนสวยงามผู้คนน่ารักผู้คนหล่อเหลาอยู่ตรงนี้กันเลยโอ้โห มุมนี้ก็สวยงามครับผู้ใหญ่ครับสวยงามมากเลย มองไปด้านนู้นโอ้ด้านนู้นนะครับที่เรามาเมื่อสักครู่นะครับถ้ามองไปผ่านหมอกไปนะครับก็จะเห็นเป็น เป็นเหมือนภูเขานะครับมีต้นไม้แล้วก็มีบ้านคนจุดนั้นเป็นจุดที่เราอยู่ด้านบนนะครับแล้วเราก็ลงมาลงมาด้านนี้ด้านนี้กันนะครับเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่าง ความยาวอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยของเรา แล้วก็ น่าจะเป็นอันดับสองของโลกด้วยนะครับ อันดับหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประเทศพม่านะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิดน่าจะเป็น สะพานปูปูกองหรือหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละครับอยู่ที่พม่านะครับ ของเราอันดับสองของโลกนะครับ ครับในส่วนของเทคนี้นะครับพี่ซอนจะฝากให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามของสะพานมอญสะพานอุตมานุสรณ์นะครับ อยู่ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ครูซอนตะลอนเที่ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวทั่วประเทศไทยกันเลย ขอให้มีความสุขและก็สนุก ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆทุกคนครับ สวัสดีครับ